ทีนี้พูดถึงความสำคัญของเมืองอโยธยา
อ่า
พูดง่ายๆ บุคคลแรกที่เห็นความสำคัญของเมืองอโยธยา
ครับ
รัชกาลที่ 5 อยู่ในพระราชลำดับโบราณทรงเปิดโบราณคดีสโมสร เมื่อ116 ปีมาแล้วโดยประมาณนะพ.ศ.
ครับ
2450 และเนื้อหาในพระราชดำรัสนั้นพูดถึงเมืองอโยธยาเป็นพิเศษ
เป็นพิเศษด้วยนะอ่า
คล้ายๆกับทรงปรารภว่าทรง ตำหนิอะไรสักอย่างหนึ่งว่าทำไมประวัติศาสตร์เนี่ยถึงไม่พูดถึงเมืองอโยธยาเลยทั้งที่มันอยู่ทางตะวันออกของเมืองอยุธยานี่เองตรงเขาเรียกตอนนั้นเขาเรียกดูทางสถานีรถไฟ คนที่มีข้อมูลถวายรัชกาลที่ 5 ก็คือเจ้าพระยาโบราณราชธานินทร์พรเดชคุป
อืม
ที่มาดูแลการขุดค้นแต่ไม่มีใครฟังท่านว่าเมืองอโยธยาอยู่ตรง station อยุธยานี่เอง
อืม
ท่านใช้คำว่า station นะครับ
อืมสถานี
116 ปีมาแล้วเขาเห็นความสำคัญแล้ว และเขาย้ำความสำคัญด้วยย้ำแล้วย้ำอีกว่ามันสำคัญนะ นักปราชญ์อื่นๆอีกหลายท่านดำเนินตามรอยพระยุคลบาท ของรัชกาลที่ 5 ก็คือพระยาโบราณราชธานินทร์นายธนิตอยู่โพอดีตอธิบดีกรมศิลปากรเขียนเรื่องเมืองอโยธยาเอาไว้อาจารย์มานิตวัลลิโภดมทำพระราชพงศาวดารฉบับ กรุงอโยธยาเอาไว้นะครับ อาจารย์ศรีศักดิ์ วัลลิโภดมเป็นคนแรกที่ทำเรื่องเมืองอโยธยาอย่างเป็นรูปธรรมเป็นหลักเป็นเกณฑ์ตามระบบวิชาการพิมพ์ในหนังสือสังคมศาสตร์ปริทัศน์คนที่เห็นด้วย กับ อาจารย์ศรีศักดิ์ วัลลิโภดมชื่อหม่อมเจ้าสุภัทรดิษฐ์ดิษกุล ทรงเขียนวิจารณ์งานของอาจารย์ศรีศักดิ์ไว้ในสังคมศาสตร์ปริทัศน์ขึ้นต้นด้วยคำว่าข้าพเจ้าเห็นด้วยว่ามีเมืองอโยธยา แต่จุดจุดจุดมีหลายอย่างที่คัดค้านอาจารย์ศรีศักดิ์ แต่ว่าเป็นการคัดค้านทางวิชาการแต่โดยสรุปก็คือว่า
เห็นด้วย
จริงมีเมืองอโยธยานะฮะ จิตรภูมิศักดิ์ เขียนไว้ในหนังสือเรื่องเกี่ยวกับชนชาติขอม สำนักพิมพ์มติชนพิมพ์นะครับให้ความสำคัญเรื่องเกี่ยวกับเมืองอโยธยาโดยอ้างอิงถึงพงศาวดารมอญและพงศาวดารพม่าซึ่งมันมีรายละเอียดปลีกย่อยมีมากทั้งภาษาศาสตร์ทั้งนิรุกติศาสตร์นะครับให้ความสำคัญเรื่องอโยธยานี้มาก แต่ทั้งหมด ไม่มีในระบบการศึกษาไทย
ใช่
เอาตัวนี้ก่อนก็แล้วกันนะฮะเราจึง ค่อนข้างจะด้อยค่าเมืองอโยธยา
เดินทางทอดน่องท่องเที่ยว ดินหญ้าฟ้าเขียวอาถรรพ์ ถิ่นฐานบ้านเมืองดึกดำบรรพ์ คู่คันลุ่มดอนบึงบาง ทิ้งไว้แต่รอยเท้าเบาสบาย เอาไปแต่ภาพถ่ายบางอย่าง